ทางด้านหลังนะคะ จะเป็นการเรียกลูกค้านะคะของซู โทปิสนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ การเรียกลูกค้านะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงคิดบอกว่าไม่ต้องเข้ามาหรือว่าไม่รับนะคะ แต่ที่นี่ก็คือเรียกลูกค้านะคะ ค่ะเนื้อที่มากเลยค่ะนะคะ คนก็จะกระจายไปทั่วๆนะคะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ ก็เข้ามาดูด้านในมาแล้วนะไปต่อแถวค่ะ ก็คงจะเป็นการดูชมภาพยนตร์ของเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับสวนสัตว์นะคะ ค่ะเราไปกันดูที่อื่นมั่งนะคะ ค่ะด้านหลังเรานะคะ ก็จะเป็น ซุ้มนะคะ หรือว่าแคมป์อบอุ่นร่างกายนะคะ สำหรับว่าเราเมื่อยล้าหรือว่าเราหนาวก็จะมารีแลกซ์กันนะคะแล้วก็ที่เป็น ที่ตั้งขึ้นมาคล้ายๆก็เป็น ตะเกียงบ้านเราหรือโคมไฟบ้านเราใหญ่ๆนะคะก็จะเป็นไฟนะคะ เป็นไฟสำหรับ อบอุ่นร่างกายนะคะ เขาจะมีแต่ละจุดนะคะมีไปทั่วนะคะ แล้วแต่จุดที่เขาจะตั้งวางนะคะ ค่ะเราไปด้านอื่นต่อกันนะคะ ค่ะและต่อมานะคะก็จะเป็นซาฟารีกิฟต์นะคะก็ในนี้ก็ ของพวกจะฟรีหมดนะคะเพราะเป็นรวมในราคาบัตรแล้วนะคะ ก็คนก็เข้ากันทุกที่เลยนะคะ ไปเราเข้าไปพิสูจน์กันดีกว่านะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง ค่ะ ตอนนี้นะคะ homelandchonburi.com ก็ มา อังนะก็คือมารับความอบอุ่นนะคะ จากเนี่ยมันเป็นเตาของเขาอะนะคะ ส่งก็น่ารักมีจะมีตั้งอยู่ทั่วไปนะคะ ก็ ความร้อนจะมาจากข้างบนนะคะ แล้วช่วยได้เยอะเลยนะคะเนี่ย นะบ้านเราร้อนๆก็น่าจะมีแอร์นะคะ ตามทางสาธารณะนะคะ ให้เพราะอันนี้เขาหนาวมากเขาก็จะมีไอ้เครื่องอุ่นนะคะ ให้ โอเคค่ะ ค่ะนี่นะคะเราก็มาที่สกีนะคะ จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สกีเป็นลานสำหรับของพวกเด็กๆนะคะ แล้วก็พวกครอบครัวของ คนเกาหลีนะคะ เนี่ยก็ครอบครัวมาเล่นนะคะ ก็กว่าจะได้เล่นนะคะ รอคิวสักประมาณครึ่งชั่วโมง เดินขึ้นมาครึ่งชั่วโมงก็ได้เล่นประมาณ2 นาทีนะคะ เสร็จนะคะกว่าจะได้คิวแต่ละคิวนะคะ ค่ะ จะปล่อยแถวแล้วนะคะ ดูไปได้พร้อมๆกันเลยนะคะ สนุกสนานมากค่ะ ความสุขของเด็กๆกันนะคะ คนโตก็จะเมื่อยขาเนาะ ใส่ลงไปแล้วหลักศึกษา ค่ะเราลงไปด้านล่างกันนะคะ มีอีกหลายที่เลยนะคะ ไปดูว่ามีอะไรอีกนะคะ เครื่องเล่นที่เหมาะสมสำหรับพวกเรานะคะ